สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ Triumph Praram ห้า อีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็จะพามาสอนวิธีการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันเบื้องต้นของตัว Tiger เก้าร้อย Rally Pro นะครับผมว่ามีอะไรมั่งนะครับ เราก็มาดูกันเลยว่าฟังก์ชันแต่ละจุดเป็นยังไงนะครับก็จุดแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ตัว on off นะครับ แล้วก็ล็อกคอ ล็อกคอเราดึงคอไปซ้ายสุดนะครับ แล้วก็บิดตัวกุญแจไปฝั่งซ้ายสุดนะครับ อันนี้ก็จะล็อกคอได้แล้วนะครับ อ่า อันนี้ผมบิด on นะครับ ระบบไฟจ่ายนะครับผม แล้วก็มาที่สวิตช์ฝั่งขวาเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีสวิตช์ในส่วนตัว turn off นะครับ ตัดระบบไฟนะครับ on ไฟนะครับ ปั๊มติ๊กจะทำงานนะครับ แล้วก็เวลา start Triumph ทุกรุ่นนะครับ จะเป็นกำคลัตช์แล้วก็กด start แล้วก็มาจุดต่อไปนะครับ ตัวไฟฉุกเฉินจะอยู่ทางด้านมุมด้านหน้านี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนตัวปุ่ม Home นะครับ รูปบ้านนี้เอง จะเรียกว่าปุ่ม Home นะครับ เป็นปุ่มตัว main menu ใน main menu นี้นะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปปรับรายละเอียดตัวโหมดนะครับผม ตัวหน้าจอ ฟังก์ชันตัวการใช้งานตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็ธีมตัวหน้าจอนะครับ เริ่มแรกเลยเรามาที่ตัว Riding Mode นะครับ Riding Mode อันที่สองก็จะเป็น Bike Setup นะครับ แล้วก็ Trip Setup Display Setup นะครับ Bluetooth นะครับผม แล้วก็ในส่วนตัว Reset ตั้งค่าโรงงานนะครับ หลักๆในเมนู Home ก็จะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็เรากดออกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Home ซ้ำอีกทีหนึ่ง ก็จะกลับมาที่หน้าจอเมนูนะครับ แล้วก็ในส่วนฝั่งประกับฝั่งซ้ายนะครับ ว่าเรามีปุ่มอะไรมั่งนะครับ มาดูกันก่อนเลย ปุ่มแรกด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มเปิดปิดไฟสูงนะครับผม แล้วก็ปุ่มที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนตัวปุ่มไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ส่วนปุ่มฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หน้าจอนะครับ เป็นตัวไฟ Heat Seat นะครับ หรือเบาะอุ่นตูดนะครับผม แล้วก็ในส่วนตัวปุ่มต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวปุ่ม Cruise Control นะครับ หรือว่าล็อกความเร็วรถนะครับ สามารถทำการล็อกความเร็วได้ตั้งแต่ ห้าสิบสอง กิโลเมตรขึ้นไปนะครับผม แล้วก็แนะนำตัวนี้ก็คือเราใช้งานฟังก์ชันตัวนี้ในถนนที่โล่งนะครับผมจะดีมากนะครับ แล้วก็ปุ่มต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปิดปิด ตัวไฟต่ำนะครับผม โดยปกตินะครับสวิตช์ด้านบนเลื่อนขึ้นบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของไฟ daylight นะครับหรือไฟส่องสว่างกลางวัน ส่วนเราเลื่อนมาด้านล่างก็จะเป็นไฟต่ำนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็จะทำงานพ่วงกับตัวไฟ สูงด้วยนะครับ จังหวะที่เราเปิด daylight ไฟสูงจะทำได้แค่ขอทาง นะครับผม ส่วนถ้าเราดันสวิตช์มาที่ไฟต่ำไฟสูงถึงจะเปิดค้างไว้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวจุดปุ่มต่อไปนะครับ จะเป็นตัวปุ่ม อุ่นมือนะครับ ตัวนี้เวลาเรากดฟังก์ชันเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หน้าจอนะครับ มี สาม ระดับนะครับ โอเค ปุ่ม M นะครับ M ปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวโหมดการขับขี่นะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ยมันจะมีโหมดบนหน้าจอนะครับ ว่าตัวโหมดมีอะไรมั่งนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวโหมด Road Rain Sport นะครับ Off Road Off Road Pro นะครับผม แล้วก็ Rider Rider ก็จะเป็นหมวด โหมดที่เราสามารถ mix เอาเองได้นะครับ สามารถเปิดปิดปรับค่า Traction Control Map นะครับผมตามที่เราต้องการได้เลย แล้วก็ในตัวปุ่มต่อไปนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวปุ่มต่อไปนะครับ แต่นะครับ แล้วก็ตัวจอยสติ๊กตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มไว้เลือกตัวหน้าเมนูนะครับ ได้ซ้ายขวาขึ้นลง นะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนตัวหน้าจอนะครับ ว่าหน้าจอมันมีอะไรมั่งนะครับ โดยการกดเข้าไปดูก่อนเลย หน้านี้นะครับ หน้านี้จะเป็นในส่วนของตัว Service นะครับ ตัวหน้าจอก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าอีกกี่กิโลเราถึง service หรือว่าเราต้อง service ที่เดือนไหนนะครับ ด้านบนจะแจ้งเรื่องเดือนนะครับ ด้านล่างจะแจ้งกิโล อันนี้เกินระยะ service มาแล้ว ห้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลนะครับ ระยะ service แรกนะครับ มันจะอยู่ที่ แปดร้อย โลนะครับ ส่วนต่อมาตัวนี้จะเป็นในส่วนตัวปรับโทนสีของตัวหน้าจอนะครับ เราจะทำให้จอสว่างได้นะครับ หรือเป็นจอ แสงน้อยนะครับ หรือเปิดเป็น auto นะครับ auto ตัวนี้มันก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงนะครับ เลื่อนลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัว โทนสีของตัวเข็ม นะครับผม เราสามารถเลือกสีได้เลยว่าเราชอบหรือถนัดตัวสีไหน นะครับ ลงมาอีกทีหนึ่ง ธีมตัวหน้าจอนะครับ หรือสไตล์นะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้สี่แบบนะครับ แล้วแต่ความถนัด ในแบบที่หนึ่งนะครับ ตัวความเร็วจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ช่วงเข็มรอบเครื่องนะครับ เขาก็จะ ค่อนข้างใหญ่นะครับ สไตล์ที่สอง นะครับ สไตล์ที่สองนี่ก็จะคล้ายๆกับสไตล์หนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเล็กลงเป็นครึ่งต่อครึ่งของหน้าจอ สไตล์ที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเล็กลงเลยนะครับ ไม่บดบังตัวหน้าจอนะครับ จะอยู่ตรงขอบล่างนะ สไตล์ที่สี่นะครับ สไตล์ที่สี่ อันนี้ก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งขวานะครับ ส่วนพวก เมนูหน้าจอเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แบ่งครึ่งครึ่ง นะครับ โอเค ผมจะกลับไปหน้าสองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเลื่อนลงมาในส่วนของตัว รอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องเราสามารถดูแบบเป็นดิจิตอลได้ แล้วก็ดูเป็นแบบกราฟได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อของตัว Bluetooth แล้วก็ตัวแอป My Triumph แล้วก็โทรศัพท์ของเรานะครับ ในส่วนของตัว Music นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดปิดลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ ที่ตัวหน้าจอได้เลย นะครับผม Music เปลี่ยนเพลงนะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนจากหน้าจอได้เลยเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มี GoPro นะครับ ถ้าเรามี GoPro ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อตัวฟังก์ชันตัวบน GoPro นะครับ ให้ลิงก์กับตัวโทรศัพท์เราแล้วก็ตัวหน้าจอได้นะครับ จี พี เอส นะครับ จี พี เอส นำทางนะครับ ตัวนี้ก็สามารถลิงก์ร่วมกันได้ทั้งหมดเลย ทั้งตัวหน้าจอมือถือ นะครับ ผ่าน ตัวแอป My Triumph นะครับ แล้วก็ตัว Bluetooth ตัวรถนะครับ จี พี เอส นะครับ อันนี้ตัวหน้าจอรถเนี่ยจะแจ้งเป็น turn by turn นะครับ ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ หรืออีกกี่กิโลเลี้ยวนะครับ อันนี้เขาจะแจ้งที่หน้าจอ กดลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ Call History นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสายโทรเข้าโทรออกนะครับ เอส เอ็ม เอส ข้อความนะครับ ทริปนะครับ ทริปก็จะมีด้วยกันสองทริปนะครับ จับทริป ทริปหนึ่ง ทริปสองนะครับ ก็จะเหมือนฟังก์ชันรถใช้งานทั่วไป นะครับ เราสามารถรีเซ็ตได้เป็นศูนย์ได้ นะครับ โดยการเลือกทริปที่ต้องการ แล้วกดเครื่องหมายถูกที่จอยสติ๊กค้างไว้ อ่า จะเซตเป็นศูนย์ แล้วก็ในส่วนหน้านี้ก็จะเป็นอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับ average อันนี้ก็จะกินอยู่ที่ขณะที่วิ่งอยู่ล่าสุดก็จะอยู่ที่ สิบแปดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัวนี้มันจะเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะครับผม ตามการขับขี่ของเรานะครับ กดลงมาก็จะกลับมาที่หน้าเดิมตัว Service นะครับ โอเค เวลาเราใช้งานตัวถังนะครับ เราดึงกุญแจออกมานะครับ แล้วก็บิดไปทางขวานะครับผมหรือบิดตามเข็มนาฬิกาแล้วเราก็ยกออกได้เลยนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้ น้ำมันที่สามารถเติมได้นะครับ ก็จะมี อี ยี่สิบ โซฮอลเก้าสิบเอ็ด โซฮอลเก้าสิบห้า นะครับ เบนซินนะครับ ได้หมดเลย ยกเว้น อี แปดสิบห้า นะครับ ส่วนเวลาเราจะใส่เข้าไปนะครับ เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็บิดขวานิดนึง โอเค แล้วก็ดึงกุญแจออกได้เลย ส่วนจุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนการใช้งานตัวการ เปิดเบาะนะครับ ในส่วนตัวเปิดเบาะนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแนะนำตัวปุ่มต่างๆก่อน มันจะมี จุดแรกเลยนะครับ เป็น power outlet นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ชาร์จไฟนะครับ ไว้ชาร์จไฟพวกอุปกรณ์มือถือ อุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ เราสามารถเสียบจาก ช่องตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนหัวซ็อกเก็ตที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นหัวเฉพาะของรถ bigbike นะครับ จะเป็นหัวเล็กๆ ส่วนจุดต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว heat seat ตัวอุ่นก้นของผู้โดยสารนะครับ จะมี สอง ระดับด้วยกันนะครับ อุณหภูมิเบานะครับ อุณหภูมิร้อน นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดันสวิตช์ให้มันอยู่ตรงกลางระนาบกลาง ก็จะเป็นปิดสวิตช์นะครับ ส่วนเปิดเบาะ เปิดเบาะเราก็บิดไปทางซ้าย นะครับ แล้วก็ยกในส่วนตัวเบาะหลังออกก่อน นะครับ ตอนยกออกนะครับ ในรุ่นตัว Rally Pro นะครับ และ gt Pro นะครับ ต้องระวังเรื่องสายไฟตัว เบาะอุ่นตูดนะครับ โอเค แล้วก็เราเปิดเบาะหลังมานะครับทำการถอดปลั๊กก่อน นะครับ และจุดต่อไป เบาะผู้ขับขี่นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เรายกขึ้นมาเราระวังตัวสายไฟตัว เบาะอุ่นตูดนะครับ เราปลดปลั๊กแล้วก็ยกออกมานะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัวปรับระดับตัวเบาะนะครับ ให้สูงให้โลนะครับผม ก็ถ้าเราจะเอาโลนะครับ เราดันไว้ตำแหน่งแบบที่ในรูปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันสูงขึ้นไฮขึ้นนะครับ เราก็เลื่อนตัวคานเหล็กนะครับ ดึงยกออกมาไว้ชุดบน นะครับ อ่าไว้ชุดบนตัวนี้ก็จะเป็นเบาะโลแล้ว อ่าขอโทษครับ ก็จะเป็นเบาะไฮนะครับ ปรับระดับเป็นความสูงปกติ ส่วนเวลาใส่เข้านะครับ เราก็ เอาตัวขอล็อกตัวนี้นะครับ เสียบที่ตัวแท้ง นะครับ ตรงถังน้ำมันนะครับ ตรงตัวล็อก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีล็อกของมันนะครับ เข้าร่องพอดีเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใต้เบาะมีอะไรมั่งมาดูกันนะครับ ครับผมแล้วก็ใต้เบาะนะครับ อันนี้ก็มันจะมีในส่วนของตัวปลั๊กนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กเวลาช่างเขาต่อคอม service ตัวรถนะครับ เช็คข้อมูลตัวรถนะครับ ก็จะเสียบจาก ตัวปลั๊กตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือ นะครับ เครื่องมือตัวนี้ที่มีให้ก็จะมีเป็นพวกประแจนะครับหกเหลี่ยมนะครับ ไว้ใช้งานเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ในส่วน ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวที่เก็บโทรศัพท์นั่นเองนะครับ เรากดเข้าไปแล้วเปิดฝาขึ้นมาได้เลย ก็จะมีในส่วนตัวสายช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เพื่อไว้ใช้ชาร์จโทรศัพท์และเก็บโทรศัพท์ได้ในนี้นะครับผม ในรุ่น Tiger นะครับ จะมีช่องจ่ายไฟเนี่ยไว้ต่ออุปกรณ์เนี่ยมีอยู่ สาม ที่ด้วยกัน นะครับ จะมีใต้เบาะนะครับ ด้านหลังแล้วก็ตรงใต้จอนะครับ สาม จุด ส่วนเวลาประกอบตัวเบาะกลับนะครับ เราก็สไลด์เข้าล็อก โอ้นี่ครับเราก็สไลด์เข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนตัวปลั๊กเราก็เสียบเข้าตำแหน่งเดิม นะครับ แล้วก็ส่วนเบาะหลังนะครับ เราก็เสียบปลั๊กไปก่อนนะครับผม แล้วก็มันก็จะมีช่องล็อกของมันนะครับ เวลาใส่เบาะหลังให้ตัวกรดังแป๊กให้มันล็อกเรียบร้อยนะครับผมหลักๆก็จะมีเท่านี้เลย นะครับ แล้วก็ในจุดต่อไปตัวโช้คหลัง โช้คหลังตัวปรับโช้คหลังนะครับความแข็งอ่อนของตัวโช้คจะอยู่ฝั่งขวา นะครับผมมันก็จะมีระดับเป็นขีดบอกนะครับ High กับ Low นะครับ ถ้าเราต้องการให้โช้คนุ่มนะครับ เราก็คลายออกมานะครับมันจะมีขีดเป็นขีดเงินเงิน นะครับบอกที่ตัวปรับระดับนะครับ หรือถ้าเราจะปรับประมาณให้ค่า standard นะครับเราก็ นับขีดทั้งหมดนะครับแล้วหาร หารครึ่ง นะครับมันจะมีทั้งหมดด้วยกันห้าขีด นะครับก็ประมาณ สองขีดครึ่งนะครับก็จะอยู่ระดับ standard ตรงกลางนะครับผม ถ้าหากว่าลูกค้ามีข้อสงสัยตรงจุดไหนนะครับของในรุ่น Tiger เก้าร้อย Rally Pro นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Triumph พระรามห้านะครับผมหรือแวะเข้ามาสอบถามทางสาขาได้เลยนะครับเรายินดีให้บริการให้คำตอบให้คำแนะนำแก่ลูกค้าทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ